สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับที่นี่มีสุขนะคะ เช่นเคยวันนี้แขกรับเชิญคนพิเศษของเรา เป็นคนที่คุณผู้ชมนั้นคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี เพราะว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานมากๆ ยิ่งพออายุมากขึ้นโอ้โหดูเหมือนว่างานก็จะแน่นขึ้นด้วย เดี๋ยววันนี้เรามาถามเคล็ดลับกันดีกว่าค่ะ แขกรับเชิญคนพิเศษของเฟรมในวันนี้อาหมูดีโลกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้ขอล้วงลับเคล็ดลับหน่อยอาหมูเคล็ดลับอะไรที่ทำให้อาหมูอยู่ในวงการได้ยาวนานขนาดนี้คะ
ก็เนาะเราก็ทำงานมานานก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะทำงานได้ยาวนานอย่างนี้นะครับแต่อย่างหนึ่งที่มีก็คือว่าระเบียบวินัยแล้วก็การใส่ใจ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ สิ่งนี้แหละที่ที่ที่ดูแลตัวเองดูแลอาชีพมานะครับ
อืม ค่ะ แต่คือ
แล้วทางนี้และทั้งนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ ภาพลักษณ์ตัวเองหรือว่าสุขภาพตัวเองนะครับ
ค่ะ
ก็กลายมาเป็นคนที่อายุเยอะก็จริง
อืม
ถูกทักเรื่องอายุเยอะมากเลยนะครับ
<laughs> ค่ะ
แล้วคนก็แบบค่อนข้างจะบอกว่าเฮ้ยหลอกตัวเองหรือเปล่าว่าเซอร์ไพรส์เนาะเขาบอกว่าเฮ้ยยังโอเคอยู่นะครับ
อืม ค่ะ
ก็ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่า แลดูวันนี้กับเมื่อสักสองปีที่แล้วก็ไม่ได้เป็นแบบนี้เลย ภาพที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้คือภาพเมื่อประมาณสักสองปีที่แล้ว
อ๋อ
ตอนนั้นเป็นตอนที่ตอนที่ไม่ได้ละเลยนะครับไอ้ตอนที่ละเลยฮะแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจดูแลตัวเองเลยนะครับ
ค่ะ
คือปล่อยช่วงนั้นเป็นช่วงปล่อย
อืม
ก่อนจะพีคอย่าแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ก็มีช่วงที่ปล่อยปละละเลยมาก็จะเห็นว่าพอเราละเลยใส่ใจเรื่องผิวพรรณเห็นไหมฮะ
อืม
เรื่องปัญหาทั้งหลายมันก็เลยเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นใต้ตาปัญหาร่องแก้มตีนกาหน้าผากนะครับ เส้นยับเส้นรอยริ้วรอยทั้งหลายที่บ่งบอกว่าหมอนี่เขาเริ่มแก่แล้วเนี่ยมันมานะครับมันมาตามวัยของเขาเลย
ค่ะ อืม
อีกภาพหนึ่งจะเห็นเลยแล้วนะว่าเนี่ยเป็นภาพใกล้ๆอีกภาพหนึ่งนะภาพนี้เป็นภาพที่บอกได้เลย
ค่ะ โอ้โฮ
ภาพเนี้ยเห็นที่ไรก็อายนะจริงๆไม่อยากให้เอามาออกเลย
คือปัจจุบันนี้อาหมูอายุ หกสิบสี่แต่ว่าในภาพนั้นก่อนหน้านี้เหรอคะ
หกสิบสี่ครับ ก่อนหน้านี้สองปีเนาะเออก็น่าประหลาดใจคืออายุน้อยกว่าตอนนี้อีกนะครับแต่ว่าตอนนั้นริ้วรอยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
มันสวนทางจริงๆนะครับ
อืม
ตอนนั้นริ้วรอยเยอะมากนะครับ
ค่ะ
ก็นะครับจนกระทั่งก็ทำใจปล่อยละคิดว่าเออปล่อยไปตามวัยก็แล้วกันนะครับแต่ว่าวันหนึ่งก็เกิดโชคดี
อืม ค่ะ
เกมเปลี่ยน ชีวิตพลิกผัน
ทำไมคะอา
ไปออกรายการโทรทัศน์รายการหนึ่งไปเจอน้องปุ๋ยนิทัศน์น้องปุ๋ยนิทัศน์นะครับ
อ๋อ
ก็เลยแนะนำบอกว่ามีเซรั่มตัวหนึ่งพี่หมูดูแลตัวเองเนี่ยดีหมดทุกเรื่องเลย
ค่ะ
รอบด้านดูแลตัวเองดีหมด
อืม
ยกเว้นสุขภาพเรื่องผิวพรรณตอนนั้นไม่ผ่านจริงๆ ปุ๋ยก็เลยแนะนำเซรั่มตัวนี้ให้นะครับให้มาเซตหนึ่งเซรั่มเตราจีน่า
อืม ค่ะ
ใจหนึ่งเป็นคนเชื่อยากนะครับ ก็คิดว่าไม่จริงหรอกมั้งปุ๋ยเฮ้ยใช่เหรอในใจคิดนะ
อืม ค่ะ
ก็คิดว่าไม่เชื่อมันหรอกนะครับแต่ก็นำกลับบ้านคิดว่าเอาไปให้คนที่บ้าน ซึ่งเป็นผู้หญิงอ่ะพวกภรรยากับลูกสาว
ค่ะ
น่าจะใช้ได้เหมาะกว่านะครับก็เลยเอากลับไปบ้านปรากฏว่าจุดใต้ตำตอเลยนะครับลูกสาว
ค่ะ ค่ะ
บอกเลยว่าพ่อแม่เขาสั่งมาใช้ลูกค้าแบรนด์นี้มาเป็นมาเป็นสิบสิบกระปุกแล้วนะครับพ่อไม่รู้เรื่องหรอก
อา <chuckles> ค่ะ
ลูกค้าแล้วลูกสาวก็แนะนำเจาะจงเลยว่าพ่อต้องใช้แบรนด์นี้เท่านั้นนะนะครับอ่ะก็เลยเปิดใจลองใช้ดูนะครับคุณผู้ชมครับ
อืม ค่ะ
นี่คือเซรั่มไตรจีน่าที่พูดถึงนะครับ ใช้ง่ายมากเลยเขาบอกกันว่ามันเข้มข้น
อื ม
มันเข้มข้นจริงไหมเนาะอ่ะเราก็เข้มเราก็คว่ำให้ดู
ค่ะ โอ้โฮ
อ้าวเห็นไหมฮะเข้มข้นเทมาก็ไม่หกด้วยนะครับแต่ในความเข้มข้นนั้นนะครับเขาไม่เหนียวเหนอะหนะอย่างที่ในสิ่งที่เราเข้าใจเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเวลาทาจำความรู้สึกได้เลยว่ามันซึมเข้าสู่ผิวได้เร็วมากคือแรกที่ทาเนี่ยนะครับจำได้เลยว่ามันชุ่มชื้นนะครับรู้สึกว่าสบายผิวอะนะครับบอกลูกสาวเลยว่าเฮ้ยจริงด้วยว่าสบายผิวจริงๆด้วย
อื ม ค่ะ อืม
แล้วตื่นมาตอนเช้าก็รู้สึกว่าหน้านุ่มๆ
อ๋อ
คุณผู้ชมถ้าลองใช้จับความรู้สึกได้เนี่ย
ค่ะ
ลองได้เลยนะครับว่าใช้แล้วจะหน้านุ่มนะครับก็เลยใช้มาเรื่อยๆจนกระทั่งผ่านไปกระปุกที่สองกระปุกที่สาม
อืม
สร้างอุปนิสัยใช้อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
นะครับผ่านไปจนกระทั่งหมดไปสามกระปุกส่วนชำรุดสึกหรอทั้งหลายที่มันเคยเป็นร่องใต้ตานะครับร่องแก้มตีนกาหน้าผากเนี่ย
ค่ะ อืม
เฮ้ยมันแลดูจางลงอ่ะ
ค่ะ
แล้วมันก็แลดูเบาลงและที่มันพีคมากๆก็คือว่าคนทักทันทีเลยว่าหน้าแลดูใสขึ้นอันนี้ไม่รู้ว่าหลอกตัวเองหรือเปล่านะอันนี้คุณผู้ชมต้องดูเองนะครับเพราะว่าหกสิบสี่แล้วก็ต้องบอกว่าพอใจมากๆเลยครับกับไตรจีน่ากับสิ่งที่ไตรจีน่าดูแลผิวของผมในวัยหกสิบสี่และได้แบบนี้
อา ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม โอ้โฮ
คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ครับ
ในวันนี้คุณผู้ชมอยากจะหน้าแลดูเด็กลงแบบอาหมูจาก หกสิบสอง มาเป็น หกสิบสี่ แบบนี้ มีอะไรพิเศษมาฝากคุณผู้ชมไหมคะ
ทางเลือกครับคุณผู้ชมจะปล่อยปละละเลยอย่างผมในช่วงแรกอย่างภาพตอนแรกหรือเราจะใส่ใจดูแลนะครับแต่วันนี้ผมเลือกคนผมอยากเชิญชวนคุณผู้ชมมาใส่ใจดูแลผิวนะครับด้วยโปรโมชั่นของไตรจีน่าที่เตรียมให้คุณผู้ชมแบบจัดเต็มวันนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่คุณผู้ชมต้องเตรียมโทรศัพท์ก่อนนะครับเพราะว่าจะบอกคุณผู้ชมก่อนว่าทุกครั้งที่ผมมาหรือว่าทุกครั้งที่ไตรจีน่ามาเนี่ยสายจะเต็มเร็วมากเลยนะครับคุณผู้ชมเตรียมโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ
ค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะครับหรือ ไลน์ แอท ไตรจีน่าเราจะให้ห้าสิบสายแรกนะครับโปรวันนี้ฟังนะครับซื้อไตรจีน่าหนึ่งกระปุกเราให้อีกหนึ่งกระปุกนะครับใหญ่นะคืรับยังไม่พอเรายังให้กันแดดของไตรจีน่า
อ ม ค่ะ อา
ดีมากๆเลยนะครับยังไม่พออีกนะครับเรายังให้หน้ากากผ้ามัสลินนะครับรวมแล้วสี่ชิ้นนี้นะครับเจ็ดพันสามร้อย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ให้จ่ายครับคุณผู้ชมจ่ายเพียง ส องพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับเท่ากับว่าเซรั่มเซตนี้นะครับใช้ได้
อืม
สาม เดือนเฉลี่ยตกวันละไม่ถึง สามสิบห้า บาท คุณผู้ชมครับหากท่านใดนะครับยังไม่สะดวกหรือว่ายังไม่สะดวกที่จะตัดสินใจ ไม่ว่าจะเรื่องการเงินหรือยังไม่พร้อมเรื่องเรื่องไงหรือว่าเรื่องใดๆนะครับก็โทรศัพท์ไปล็อกสิทธิ์ขอจองโปรวันนี้เอาไว้ก่อนก็ได้นะครับที่
ค่ะ ค่ะ อืม
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะครับสะดวกให้ส่งของเมื่อไหร่ก็บอก หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
โห
เมื่อนั้น
ค่ะ คุณอาคะเมื่อสักครู่นี้ทีมงานแอบสะกิดมาว่า ห้าสิบ สายไม่พอ
ห้าสิบ สายนะเต็มไปแล้วอย่างที่บอกนะครับเพราะฉะนั้นฝากนะครับไปยังคุณผู้ชมเตรียมให้อีกหนึ่งร้อยสายเลยนะครับให้อีกหนึ่งร้อย
โอ้
สายนะครับ
ค่ะ
หนึ่งร้อย สายโทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอด ตาริจิน่านะครับหนึ่งร้อย สายนะครับซื้อหนึ่งกระปุกใหญ่แถมหนึ่งกระปุกใหญ่นะครับแถมกันแดดนะครับแล้วก็หน้ากากผ้ามัสลินนะครับ
นอกเหนือจากคุณอาแล้วคนในวงการบันเทิงโหใช้กันเยอะมากมีใครบ้างคะคุณอา
คุณนี่ คุณนีโน่นะครับคุณปุ้ยพี่มนต์วันคุณปานธนพรคุณตู่นันทิดาทั้งหมดตัวจริงนะครับการันตีได้เลยนะครับถึงผลลัพธ์ของไตรจีน่านะครับที่พวกเราได้ใช้กันมาแล้วก็ใช้ได้ดีจริงๆแล้วก็เลยบอกต่อโทรมาได้ที่
โอ้โห ค่ะ นี่ ค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะครับหรือไลน์แอดไตรจีน่านะครับซื้อหนึ่งนะครับแถมหนึ่งนะครับให้กันแดดนะครับให้หน้ากากผ้า
ค่ะ
สี่ชิ้นนี้นะครับจาก เจ็ดพันสามร้อย เหลือ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับโทรมาได้เลยครับเรามาใส่ใจดูแลผิวพรรณด้วยไตรราจีน่ากันนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษของเราค่ะ อาหมูขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับยินดีครับสวัสดีครับ